หญิงไม่เอาบอกแล้วว่าหญิงไม่เอา เด็ดแม่ชอบเขาก็แต่งกับเขาซะเอง ถึงเขาจะรวยมีแบงค์ร้อยไว้เป็นเข่งเข่งหญิงก็ไม่ขอเพ่งเล็งเพราะหญิงไม่สนคนมี หญิงไม่เอาบอกแล้วว่าหญิงไม่เอา เด็ดแม่ชอบเขาก็แต่งกับเขาซะสิ หญิงอยากได้ผัวจนจนที่ใจคงที่ไม่อยากได้ผัวเศรษฐีขอทีขออย่าขัดใจ ดูอดีตของเด็ดแม่สิ เด็ดแม่มั่งมีไปรักเด็ดพ่อทำไม เด็ดพ่อยากจนเด็ดแม่ยังรักพ่อได้แล้วแอบหนีตามพ่อไป เด็ดแม่เด็ดพ่อเพคะ เวลานี้หัวใจของลูกหญิงน่ะ มีไอ้หนุ่มบ้าๆบอๆเข้าไปนอนตีลังกาสั่นแล้วฉะนั้นถ้าเด็ดแม่จะให้ลูกหญิงเสกสมรสกับชายอื่นหญิงก็จะยอมวายชีวาแวบประแปบปิ้งเพคะ หญิงไม่เอาบอกแล้วว่าหญิงไม่เอา เด็ดแม่ชอบเขาหญิงก็ต้องขอจากไป หญิงต้องทูลลาด้วยความแก้ซึมเสียใจ เพราะหญิงรักใครอยู่กับชายที่เมาท้ายเมือง หญิงไม่เอาบอกแล้วว่าหญิงไม่เอา เด็ดแม่ชอบเขาหญิงก็ต้องขอจากไป หญิงต้องทูลลาด้วยความแก้ซึมเสียใจ เพราะหญิงรักใครอยู่กับชายที่เมาท้ายเมือง ทูลลาก่อนละเพคะเด็ดพ่อเด็ดแม่
โอ้ลูกหญิงไปดีเถอะลูกแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ว่างๆอย่าลืมเอาปลาร้ามาฝากพ่อบ้างนะลูกนะ โอ้ลูกหญิงอย่าลืมปลาร้านะลูก